ลุ้น โอ้ย โอ้ย โอ้ยพ่อหนุ่มมาว่า ฟรีเกมเข้าครับไอ้หนุ่ม เอาให้เลือกก่อนนี่ เอาอันนี้ละการได้แค่คูณ2ไอ้เย็ดเค โอ้ย มี
Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีสวีดัส น้องๆหนูๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน ค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ ก็เอาทุนมา 900 บาทนะเกมนี้ ลุยพ่อหนุ่ม ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ก็ ขอฝากคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 Subscribe ให้กับช่องบังเตอร์ด้วยนะครับผม วันนี้มากับทุน 900 บาทนะ ไม่มีทรงไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นครับ ใช้ดวงล้วนๆนะ ขอมาลองกันหน่อยละกันนะ เมื่อวานก็ไปเล่นเสียมานะ เล่นเกมสาวถ้ำนะ โอ้ยคนเราเนาะ รู้ว่าเสียก็ยังจะเล่นอยู่เนาะผมเนี่ย ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะคุณผู้ชม เล่นค่าย PG ไม่แตกเลยอ่ะ ก็แอบเซ็งๆอยู่นะ เมื่อวานเสียไปตั้ง 2,000 นะ วันนี้ก็ขอมาแก้มือกับ ค่ายโจ๊กเกอร์หน่อยละกันนะ มาดี ยังไม่เข้าหน้าไลน์เลยนะคุณผู้ชม ดูทรงแล้วน่าจะแตกยากอยู่นะเกมเนี่ย โอ้ยอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม ไม่เอาดี นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคุณผู้ชม รู้สึกหิวข้าวแล้วว่ะ เดี๋ยวลองดูสักหน่อยละกันเนาะ ถ้าไม่เข้าก็เดี๋ยวผมจะขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วนะ ยังไงหนุ่ม วันนี้ก็พามาหาค่าน้ำมันนะ โอเคได้500 500ที่ไหนอ่ะ54 บาทนะ ผมไม่เห็นจุดนะ ที่ไหนได้แค่54 บาทนะ โอ้ย เจ็บใจ เสียหลายร้อยแล้วเนี่ย ใจมาแค่นี้ โอ้โห ยังไม่เข้านะ รู้สึกว่าจะเมื่อยมือแล้วนะ ขอออโต้หน่อยละกันนะครับ พักนิ้วก่อนนะ โอ้ยดอกนี้แพงนะ 90 บาท มา เริ่มมาแล้วหรือเปล่า ไม่ค่อยโบ๊ะบ้าเลยนะ มาขออีกสัก10 ออโต้ละกันนะ โอเค นั่นแหละหนุ่ม ก็ถ้าเพื่อนๆเบื่อเกมไข่โจ๊กเกอร์ก็ สามารถเข้าไปกดติดตามช่องผมไว้ได้นะ ผมได้ทำช่องไว้5ช่องนะ ชื่อช่องว่าบังเตอร์ F1 ถึง F5 นะคุณผู้ชม ก็ลองเข้าไปศึกษาดูเอาได้นะ ผมจะสอนวิธีเดินเบสอะไรต่างๆนะคุณผู้ชม ของแต่ละค่ายแต่ละเกมนะ มาลุยต่อ ขอออโต้อีกสัก20แล้วกัน กดเองไม่ค่อยไหวว่ะ มันจะดูดก็ดูดเหมือนเดิมนั่นแหละ ผมว่านะ ออโต้ไปเลยละกันนะ มาดีหนุ่ม ลุ้น โอ้ย โอ้ย โอ้ยพ่อหนุ่ม มาว่า ฟรีเกมเข้าครับ ไอ้หนุ่ม เอาให้เลือกก่อนนี่ เอาอันนี้ละกันได้แค่คูณ2ไอ้เย็ดเค โอ้ย มีคูณ5แต่ไม่ได้นะ ได้แค่คูณ2โอ้ย468มาว่ะ มาดีหนุ่ม ของจริง โอเค ละมาต่อเป้า มาอีกไหม กล้ามาปะล่ะ โอ้โห นั่นแหละนม นั่นแหละ โอ้ย จังหวะนี้ 288 โอเค ได้อยู่ โอเค ได้มาที่ 1,200 นะคุณผู้ชม ได้มาที่ 1,278 นะครับ ก็เลิกเลยดีครับ รอเฮียอะไรล่ะ กำไรแล้วนะ วันนี้ไม่ขอเอากำไรเยอะนะ เอาแค่นี้พอนะ อย่างน้อยก็ comeback มาได้แล้วว่ะ เอาอะไรมากมายอ่ะพ่อหนุ่ม มาเดี๋ยวขอปัดเสร็จอีกสักไม้หนึ่งนะ ไม่รู้จะได้เปล่า โอเค แค่นี้พอละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบาย